สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงหนวดพามาชมทุ่งของดอกฟันสิงโตกันครับ ฟันสิงโตหรือว่าดอกแดนดิลานครับ ดอกเล็กๆ ถ้าดอกใหญ่กว่านี้คงจะดีหน่อย เพราะดอกใหญ่กว่านี้แล้ว พันดอกใหญ่กว่านี้เขามาทำชากันทำชานะ เป็นสรรพคุณรักษาโรคได้หลายชนิดครับ เสียดายไร่ที่ไร่ของลุง ดอกเล็กไปพันเล็กก็เลย หาเก็บยากกัน ถ้าดอกใหญ่ๆเราก็สบายเลยแหละ เก็บทำชา นี่เป็นทุ่งเลยครับตอนนี้ เมื่อปลายฤดูร้อนครับ ปลายฤดูร้อน ก็สวยงามไปอีกแบบครับ ไม่มีอะไรมากก็พามาชมทุ่งของดอกลานดอก ของดอกฟันสิงโตกันเนาะ ไม่มีอะไรครับวันนี้ดูความสวยงามกัน ถ่ายให้ดูเต็มที่กันก่อนนะครับ ก่อนที่ จะโดนตัด ออกไป วันนี้จะตัดหญ้ากันครับจะตัดหญ้าแล้วตรงนี้ก็จะดอกไม้ก็จะหายไป แต่ไม่ต้องกลัว ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งก็กลับขึ้นมาใหม่อีก ครับดอกแดนดิลานดอกฟันสิงโตนี้ตายยากครับ เพราะว่าเป็นราก ลงไปพื้นดินลึกๆเลย ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ตาย ปกคลุมไปทั่วเฉพาะหน้าร้อนครับหน้าหนาวนี่ไม่มี ครับ วิวรอบทิศทางเลย เสียงเพื่อนตัดหญ้าอยู่ไกลๆนั้นนะ อากาศก็เริ่มเริ่มร้อนแล้ว ยังร้อนอยู่อากาศ สิเป็นทุ่งเลย สักพักเราก็ตัดหญ้ากันตัดก็คงไม่มี ให้เห็นแต่ก็ยังไม่ตายนะ ประมาณอีกสองอาทิตย์ก็ขึ้นมาใหม่ครับ ขึ้นมาใหม่ถึงตัดก็ก็ขึ้นมาใหม่ ครับ เข้ามาตรงบริเวณนี้ก็เป็น สวนดอกไม้กับสวนผัก ครับผสมผสานกัน ทำเสร็จไปแล้วล่ะ ตั้งแต่ติดโควิดมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ไม่ได้มาทำกันทั้งนานเลยพอดีทำเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็พยายามจะย้ายเอากุหลาบเอาดอกไม้มาลง ตรงนี้กัน นี่ ทานตะวันก็กำลังออกดอก ดอกใหญ่นะดูเนี่ย มาตรงนี้ก็เป็น ฟักทองครับฟักทองก็กำลังเริ่ม ติดลูกแล้ว นี่ติดลูกให้เห็นแล้ว เท่ากำปั้นแล้ว สักเดือนสองเดือนออกมาพอเก็บพอดี ฟักทองใหญ่ ทานตะวัน กุหลาบก็เริ่มออกดอกก็มีครับเหี่ยวไปแล้วก็มี ก็แห้งแล้งหน่อยนะถ้าไม่มีฝนตกก็หนักหน่อยเพราะว่าลุงก็มารดน้ำให้เขา ทุกๆสองอาทิตย์ ไม่ค่อยจะมีเวลามาเลยครับ กุหลาบ ทิ้งไว้กับฝนให้ฝนดูแลให้ ฝนไม่ตกก็แห้งไปหน่อย แต่ไม่ถึงไม่ถึงกับตายครับ เหลืองอลามเลยทีนี้ ไปไม่มีอะไรมากนะครับก็ถ่ายชมกันทุ่ง ดอกฟันสิงโตครับหรือว่าดอกแดนิลาน บรรยากาศที่ไร่นะครับ ไปนั่นก็บ้านตรงนู้น ไปเจอกันคลิปหน้านะครับผม ไป สวัสดีครับผม